ในโลกอนาคตอันไกลโพ้นมีแพนด้าแดงน้อยชื่อพีดีเขาเป็นนักประดิษฐ์ตัวจิ๋วที่ฉลาดสุดๆ วันหนึ่งพีดีสร้างเครื่องย้อนเวลา แต่เครื่องเกิดขัดข้อง แสงวาบขึ้นแล้ววูบพีดีก็หายไปจากห้องทดลอง พีดีลืมตาขึ้นอีกที เขาก็มาอยู่กลางทุ่งกว้างมีพระราชวังโบราณอยู่ไกลๆ ที่นี่คือกรุงศรีอยุธยา พีดีพบควายทุยกำลังไถนาแล้วก็เจ้าจ๋อลิงจอมซนโผล่มาทักทายพร้อมม้าสี ช้างพลาย และสิงโตคะนอง แม้จะต่างถิ่นกัน แต่เพื่อนใหม่ก็เปิดใจรับพีดีพวกเขาพาไปดูรอบเมืองและสอนการอยู่ร่วมกันแบบสหกรณ์ จู่ๆเขื่อนดินหมู่บ้านพัง น้ำท่วมจะเข้าท่วมบ้าน เพื่อนๆทุกตัวรวมพลังช่วยกัน ช้างหินไม้ควายขุดดินม้าสีส่งของลิงช่วยเด็กสิงโตปกป้องพีดีสร้างสะพาน ทุกตัวแบ่งหน้าที่กันชัดเจน เหมือนสมาชิกสหกรณ์ที่ช่วยกันไม่มีใครทำคนเดียวแต่ทุกตัวทำด้วยหัวใจ เมื่อภัยพ้นไปพีดีรู้แล้วว่ามิตรภาพและการร่วมมือคือพลังที่ยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา พีดีกลับสู่โลกอนาคตพร้อมรอยยิ้มและคำว่า สหกรณ์ คือพลังของเรา